ระบบดวงชะตาไม่เข้าใจเหรอ แอบมาบอก trick มือโปรของ rank 10 อันดับแรก มาดูกันว่ามือโปรเขาใช้เอฟเฟกต์ดวงชะตากันยังไง ใน Monkey King Arena of Heroes ระบบดวงชะตานอกจากพลังเวทของประจำตัวและระบบอุปกรณ์แล้ว ยังเป็นระบบที่เพิ่มพลังรบขุนพลได้มากที่สุด งั้นรีบมาตั้งใจฟังกันดีกว่า ดวงชะตาสีแดง ปัจจุบันดวงชะตาสีแดงในเกมมี 2 แบบคือ ขั้น 2 สำเร็จและเทพเออหลาง เหมาะกับขุนพล support และขุนพลแนวจู่โจมสำหรับขั้น 2 สำเร็จเมื่อปล่อยครั้งแรกไม่มี skill ไล่ล่า ขุนพลเพิ่มไล่ตาม 1 รอบ และดวงชะตาเทพเออหลาง เมื่อขุนพลโจมตีรอบแรกข้ามพลังป้องกันของศัตรูค่อนข้างโหด ดวงชะตาสีแดงนอกจากมีเอฟเฟกต์ดวงชะตาสีส้มและดวงชะตาสีม่วง เมื่อ status พื้นฐานเพิ่มเติมอย่างมหาศาล จะนำดวงชะตาบันทึกเข้าสู่แกลเลอรี่ และได้รับพลังรบอย่างมหาศาล ดวงชะตาสีแดงบางส่วนสามารถได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมสำนัก และแลกร้านค้า ในเกมตอนนี้มีประกาศล่วงหน้าในการลงขั้น 2 สำเร็จในร้านค้า อยากได้ดวงชะตาสีแดง ผู้พิทักษ์ต้องรีบเตรียมตัวกันแล้ว ดวงชะตาสีส้ม ดวงชะตาสีส้มถึงแม้จะไม่ดีเท่าดวงชะตาสีแดง แต่ถือว่าเป็นดวงชะตาที่แข็งแกร่งและหายาก เมื่ออัปเดตสำเร็จในเกมจะมี 8 ดวงชะตาสีส้ม และเช่นเดียวกับดวงชะตาสีม่วง สามารถใช้ม้วนสนับสนุนแลกได้จากร้านค้า และเพิ่มอัตรา cri ของดวงชะตาไท่ไป และเพิ่มแรง damage ของดวงชะตาผีหลานผัวสำหรับขุนพลแนวจู่โจม เป็นทีมที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าใครก็สามารถใช้ได้ และดวงชะตาองค์หญิงนกยูงสามารถเพิ่มดวงชะตาจำนวนรักษา ขุนพลแนวรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และดวงชะตาปีศาจวัวเขียว องค์หญิงพัดเหล็ก มังกรขาวน้อย เหมาะสำหรับขุนพลแนวแท้ง ดวงชะตาจิ้งจอกหน้าหยก จับคู่ขุนพลค่ายโลกปีศาจจะมีความสามารถอย่างเหนือชั้น และดวงชะตายายเมิงเพิ่มเอฟเฟกต์เหมาะกับขุนพลทุกแบบ สามารถเร่ง speed ขุนพลให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ดวงชะตาสีม่วง ในช่วงแรกของเกม ดวงชะตาสีส้มถือว่าจำเป็นมาก แต่สามารถร่วมผ่านความยากลำบากไปกับคุณได้ ก็คือดวงชะตาสีม่วงนี่แหละ ถึงแม้ดวงชะตาสีม่วงจะมี status ค่อนข้างต่ำ และเอฟเฟกต์ดวงชะตาก็ค่อนข้างธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่สำคัญของผู้เล่นทุกคนในช่วงต้นเกม เช่น ดวงชะตาเจ้าที่ ปีศาจเกล็ดดำ สิงโตเขียว และเสี่ยวคงคง เหมาะกับดวงชะตาแนวโจมตี ช่วยเหลือผู้พิทักษ์แก้ไขปัญหา damage ในช่วงต้น และดวงชะตาแม่ทัพกระดูกขาว เสียนเท้าเปล่า และเกาช่วยหลาน เพิ่มช่วยแท้งแนวหน้า เพราะดวงชะตาแนวรักษาไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ เพราะดวงชะตาศิษย์พี่เยี่ยนเป็นตัวแทนขององค์หญิงนกยูงและเป็นที่มาสิ่งสำคัญของการเพิ่มรักษาของเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งหลาย สุดท้ายแล้วเพื่อนๆเห็นว่าเรามีการปรับปรุงอัปเดตเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในอนาคตดวงชะตาจะมีเพิ่มมากมาย และการจัดดวงชะตาเข้าร่วมในเกม ถ้าผู้พิทักษ์ยังมีคำถามเกี่ยวกับดวงชะตาโปรดทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ให้เราทราบ พบกันใหม่ครั้งหน้า